ที่มันดันอาหารเล่นมากๆ นี่บน ไอ้ 50 วัน
อ๋อ
ซึ่งกาเพราะว่าลูกหมูได้ 50 วันก็เราเริ่มมานับหนึ่งใหม่อย่าง คือเพราะว่าเราหย่านมหย่าอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ซึ่งกาพอครบ พอตั้งแต่เล็กเกิดจนถึง 50 วันนั้นอยู่กับแม่มัน ซึ่งพอเสร็จแล้วพอเสร็จจากแม่มันเนี่ยมาลงมือขุนเนี่ย เนี่ยมื้อนี้ลงเลยมั่งวันจันทร์ก่อน เนี่ย 7 วันมาลง ครับ
ไปขับแมคโครมา
ครับ ไปขับแมคโครมา อันนี้ยังเหลือตัวเดียวแล้ว
ไอ้นี่คือไอ้นี่ขายได้เหรอคะ
ครับ อันนี้ขายได้แล้ว อันนี้เนี่ยจับยังเหลือตัวเดียวแล้ว ซึ่งการนวดรุ่นต่อไปก็ตัวนี้อันนี้กันแล้ว เดี๋ยว ไม่รู้จะดีตัวเดียวครับ เพื่อเดี๋ยวผมฝาก
เออ
แต่ถ้าว่าแบบนวลผมจะไม่มั่นใจ พอเห็นคนไม่ได้นี่มันรู้ว่ามันอะไร ไอ้พวกนี้มันดีจริง แต่ว่าพอมันขี้รวน เราให้มันกินกล้วยมันจะหาย
อ๋อ
ตรงนี้ถ้าเลี้ยงแบบนู้นไม่ค่อยได้เลย เพราะว่าต้นทุนมันสูง แต่มันผมมันเนี่ยผมก็ได้โบกที่นี่แหละจนเสืออยู่
เออ วิธีการลดต้นทุน
ครับ เลี้ยงแบบวิธีการลดต้นทุน
เกิดเองไหมน้องนี่
หมู ลูกหมูของที่พี่สาวเลี้ยง
อ๋อ ค่ะ
คือช่วงนี้ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะราคาหมูมันตกครับ เพราะว่าผู้เลี้ยงหมูอย่างน้อยหมูจะต้องหมูเป็นนะหมู จะต้องกิโลไม่ต่ำกว่า 85 บาท พอลงมาอยู่ที่กิโลละ 70 อย่างนี้ผู้เลี้ยง ขาดทุนแน่นอน แต่วิธีการเลี้ยงก็ต้องมาปรับตัวกันเอาเองว่าจะทำกันยังไงเหมือนของผมนี่ผมเลี้ยงแบบหมูหลุมประยุกต์ ก็คือการเลี้ยงเอาวัสดุรองพื้นเข้าใส่ไปในคอกแล้วก็นำวัสดุรองพื้นนั้นกลับออกมาทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ขายอีกทีหนึ่ง คือมันก็พออยู่ได้แต่ว่าถ้าถามว่า จะให้เกษตรกรอยู่ได้จริงๆผมว่าคงจะไม่ไหวถ้าไม่ปรับเรื่องอาหารลดลงถ้า หมูเป็นไม่ขึ้นราคาไปก็ต้องปรับอาหารให้ลดลงเพื่อจะให้เกษตรกรอยู่ได้ครับ